สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่พิธีปิดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสำหรับพระวิปัสสนาจารย์ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดในเขตการปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ รุ่นที่สอง ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม มูลนิธิหลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐมค่ะ พระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาส เป็นประธานในพิธีปิดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับพระวิปัสสนาจารย์ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด ในเขตการปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ รุ่นที่สอง ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบวุฒิบัตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับพระวิปัสสนาจารย์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รูป และกล่าวสัมโมทนียกถา ปิดการอบรมใจความตอนหนึ่งว่า ขอแสดงความชื่นชมยินดีต่อพระวิปัสสนาจารย์ที่ผ่านการปฏิบัติในโครงการนี้ทุกรูป ถือเป็นบุญญารากในการสร้างโอกาสที่ดี เหมือนเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ เกิดพลังงานที่จะทำงานต่อไปได้เพิ่มสมรรถภาพ คุณภาพ สุขภาพ ให้พระสังฆาธิการ ไปเผยแผ่อำนวยการสอนกรรมฐาน แก่พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ ให้เกิดภาคทั้งสามภาคขึ้น ตามพุทธพจน์ที่ว่า อลังกาตุง ทำเองด้วย อลังสังวิทาตุง จัดการให้คนอื่นทำด้วย อำนวยการให้เกิดการปฏิบัติ สำหรับการฝึกกรรมฐานนับเป็นงานเผยแผ่อย่างหนึ่งโดยให้พระภิกษุสงฆ์ที่ผ่านการฝึกอบรมในกำกับ จัดการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแก่ผู้อื่นต่อไป เพราะสังคมต้องการธรรมะ ต้องการเจริญสติวิปัสสนา นับเป็นพลังที่สำคัญที่ช่วยปรับจิตใจและเกิดความสุขในการทำงาน เมื่อจิตเป็นฉันทะ จิตก็จะเกิดสมาธิ สำหรับโครงการดังกล่าวมีเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี รองเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด พระวิปัสสนาจารย์ รองผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เข้าร่วมในพิธีปิดโครงการในครั้งนี้ ด้านพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค สิบสี่ ได้กล่าวว่า ตามที่คณะสงฆ์ภาค สิบสี่ ได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุน โครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรเผยแผ่ทางพระพุทธศาสนา จากศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด อีกทั้งคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ ได้ร่วมกับสถาบันวิปัสสนาธุระ วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสำหรับพระวิปัสสนาจารย์ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด ในเขตการปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ รุ่นที่สอง เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรม เป็นผู้ที่มีทักษะความรู้ความเข้าใจ ในวิธีการฝึกปฏิบัติวิปัสสนาตามแนวสติปัฏฐานสี่ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและอบรมสั่งสอนผู้อื่นได้อย่างถูกต้องเป็นแบบอย่างเดียวกันและเพื่อให้เจ้าสำนักปฏิบัติธรรม พระสังฆาธิการที่เข้ารับการอบรมได้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการศึกษาสัมมาปฏิบัติไตรสิกขาตามแนวสติปัฏฐานสี่ เพื่อเป็นพระวิปัสสนาจารย์ ปฏิบัติหน้าที่ประจำสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดของตนเองได้ ซึ่งโครงการปฏิบัติวิปัสสนาในครั้งนี้ใช้ระยะเวลาจำนวน สิบ วัน โดยมีพระวิปัสสนาจารย์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รูป ในส่วนของพระวิปัสสนาจารย์ผู้ให้การอบรมได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระพรหมวัชระวิมลมุนี ผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระได้มอบหมายให้พระวิปัสสนาจารย์จากสถาบันวิปัสสนาธุระมจรมาเป็นผู้ดำเนินการในการฝึกปฏิบัติ ส่วนด้านสถานฝึกอบรมและการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆได้รับความอุปถัมภ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมโดยมูลนิธิหลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นสถานที่ในการจัดโครงการในครั้งนี้ ด้านงบประมาณค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติโดยพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต และได้รับความอุปถัมภ์ความร่วมมือจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตภาค สิบสี่ ตลอดจนถึงศรัทธาสาธุชน
หลักสูตรนี้ มีความพิเศษ ตรงที่ สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับศูนย์เผยแผ่ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ เล็งเห็นความสำคัญ ของ การปฏิบัติหน้าที่ของพระสังฆาธิการทุกระดับ ต้องใช้กรรมฐานในการเพิ่ม สมรรถภาพ คุณภาพและสุขภาพ ให้พระสังฆาธิการ เมื่อพระสังฆาธิการมีสมรรถภาพคุณภาพสุขภาพ ก็จะไป อำนวยการ ให้เกิดการสอน กรรมฐาน แก่พระภิกษุสามเณร และคฤหัสถ์ญาติโยม ให้เกิดภาพทั้งสามภาพ ตามพุทธพจน์ที่ว่า อลังกาตุง ทำเองด้วย อลังสังวิทาตุง จัดการให้คนอื่นทำด้วย
สิ่งที่ได้ความรู้มากมาย ที่ได้นั้น ได้วิธีการปฏิบัติธรรม วิธีการต่างๆที่ถึงมรรคผลนิพพานได้ วิธีการนั้นทำให้เราเห็นครูบาอาจารย์ที่มานั้น นักปฏิบัติใหญ่ๆถึงนั้นที่มาปฏิบัติ เพราะท่านนั้นมีความสามารถมาก เพราะมาเทศสอนทุกคืน พอเทศสอนปุ๊บเราคำนั้นเอาไป พัฒนาเอาไปปรับปรุงเอาไปทำปัจจุบันให้เกิดขึ้นทำให้สมทำให้สำเร็จสำเร็จต่างๆได้